ครับที่บ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับใครจะเชื่อนะคนหัวลุกอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเด็กๆฝันครับบอกว่าแม่ตะเคียนมาเข้าฝันบอกว่าหนาวเหลือเกินอยู่ตรงเนี้ยอยู่ใต้น้ำมาเนี่ยเป็นหลายร้อยปีแล้วอยากจะขึ้นมาหาลูกสาวพอวันต่อมาไปเล่าให้พระอาจารย์ฟังพระอาจารย์ก็ให้พวกกู้ภัยพวก นักประดาน้ำไปงมดูที่ใต้น้ำใต้ลำห้วยไปเจอจริงๆท่านผู้ชมครับ วันนี้ท่านผู้ชมไปดูภาพก่อนนะครับกู้ภัยกับนักประดาน้ำเนี่ยจุดธูปก่อนนะจะทำอะไรก็ต้องบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะบอกกล่าวพระแม่ธรณีพระแม่คงคาก่อนที่จะ
มีอยู่ ถ้า ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวโทรบอกพี่ด้วย
งมลงไปในลำห้วยทวนบนข้างวัดป่าบ้านโนนผักหวานบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี นะครับไปหาตะเคียนนะครับต้นตะเคียนอายุกว่า100 ปีตามความเชื่อและศรัทธาของชาวบ้านเนื่องจากว่าแม่ตะเคียนไปเข้าฝันเด็กๆว่าอยากขึ้นมาจากน้ำ หนาวเหลือเกินอยู่มาหลายร้อยปีแล้วและอยากขึ้นบกนะครับอยากขึ้นฝั่งมาหาลูกสาวก็คือเจ้าแม่สบายเงินสบายทองที่เอาขึ้นมาจากน้ำเนี่ยเมื่อ10 ปีที่แล้วและยังบอกด้วยนะครับบอกว่าอยากขึ้นมาเนี่ยก่อนวันอาทิตย์นี้5 กุมภาพันธ์เจ้าหน้าที่ก็งมลงไปครับประมาณสัก1 ชั่วโมงครับทุกคนก็ยกสิ่งนี้ขึ้นมาทุกคนขนลุกสู้หมดเลยครับนี่คือตะเคียนจริงๆนะท่อนตะเคียนนะครับแต่ว่ายังไม่ได้นำขึ้นมาจากน้ำครับประสานรถแบ็คโฮนะครับดึงต้นตะเคียนขึ้นมานี่ วันนี้ครับพระอาจารย์สุเมธกัมมสุทโธครับหลวงพ่อท่านเจ้าวาดวัดป่าบ้านโนนผักหวานนะครับท่านโอ้โห
เป็นปลายของต้นใหญ่นะพระอาจารย์เนี่ย
อันนี้ของเก่านะครับตะเคียนลูกตะเคียนสบายเงินสบายทองพระอาจารย์บอกแบบนี้ครับเป็นความเชื่อของชาวบ้านเราก็ห้ามญาติโยมไม่ได้หรอกนะแต่เรื่องของเรื่องเนี่ยแม่ของเด็กๆซึ่งเขาเป็นโยมอุปถากที่วัดเนี่ยก็มาบอกมาเล่าให้อาตมาฟังว่าลูกหลานเด็กๆหลายคนน่ะฝันตรงกันว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองนั้นอยากขึ้นมาจากน้ำเนี่ยมาหาลูกสาวเพราะว่าอยู่ใต้น้ำมาเนี่ยหลายร้อยปีแล้วมันหนาวสั่นจริงๆวันนี้ก็เลยให้ญาติโยมที่เป็นนักประดาน้ำเนี่ยมาตรวจสอบแล้วมันก็เจอจริงๆจากนี้ไปนะครับพระอาจารย์สุเมธบอกว่าก็จะนำขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ให้อยู่กับเจ้าแม่สบายเงินสบายทองซึ่งเป็นลูกๆนะครับแล้วก็
ความยาวประมาณ อันนี้พระอาจารย์เล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งหน่อยว่าเอาขึ้นมาเมื่อไหร่ครับ วันนี้ พอมีไปเข้าฝันเด็กน้อยหรือญาติโยมยังไงเล่า เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่นะ เมตรได้
จะประดิษฐานเอาไว้ที่วัดป่าบ้านโนนผักหวานและเห็นบอกว่าจะทำพิธีบวงสรวงตรงกับความฝันของเด็กๆนะครับก็คือวันอาทิตย์ที่5 กุมภาพันธ์นี้ครับ
อืมค่ะ คุณผู้ชมคะปกติ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8